ครอบครัวสุดน่ารักของใบเฟิร์น อบอุ่นสี่คนพ่อแม่ลูก เอาใจใส่แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อย เป็นเหมือนคู่ซี้ให้กับทั้งใบเฟิร์นและน้องชายใบฟิว เกิดและเติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่นสำหรับครอบครัวลือวิเศษไพบูลย์ DNA เค้าโครงหน้าถอดแบบความหน้าตาดีจากพ่อแม่สมัยหนุ่มๆสาวๆ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนนี่มันใบเฟิร์นกับใบฟิวชัดๆ เป็นพ่อแม่ที่สาย support ลูกมาก เวลาลูกมีงานละครหรือต้องไปกองถ่าย ก็จะเดินทางไปให้กำลังใจถึงหน้ากอง และก็ยังเป็นห่วงลูกสาวเห็นลูกทำงานอย่างหนักทำเอาแทบไม่มีเวลาพัก จนคุณพ่อคุณแม่ต้องหอบขนมมาส่งถึงกองด้วยความเป็นห่วง หรือแม้แต่ตอนที่ใบเฟิร์นเล่นละครเรื่องไหนก็ตาม ก็จะคอยโปรโมทละครเรื่องนั้น ส่วนใบฟิลก็เรียนจนจบ เคยได้มีโอกาสไปเรียนต่อที่อเมริกานานสองปีในช่วงมัธยม โตมาหล่อออร่านักแสดงสุดๆ แถมยังเป็นพนักงานของสายการบินชื่อดัง ได้เงินเดือนก้อนแรกก็ให้คุณพ่อคุณแม่ ยกให้ทั้งใบเฟิร์นและใบฟิลนั้นโตมาแบบมีคุณภาพจริงๆ เรียกได้ว่า support ลูกสุดๆ และการมีทั้งใบเฟิร์นกับใบฟิลก็เป็นทั้งรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะให้กับพ่อแม่
Birthday, happy birthday.
Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อืมขอบคุณ
เห็นเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแบบนี้บอกเลยว่าใบเฟิร์นในวัยเด็กนั้นเป็นเด็กที่ซนมาก ฟังได้จากที่สาวเฟิร์นเธอเคยให้สัมภาษณ์การเลี้ยงดูของพ่อแม่ ถ้าเกิดว่าเขาจะตีเฟิร์นนั้นก็ผ่านมาหมดแล้วทั้งก้านมะยมและไม้แขวนเสื้อโดนหมดไม่เหลือ แต่เธอนั้นก็ขอบคุณพ่อแม่ที่หล่อหลอมให้เฟิร์นนั้นมาเป็นเฟิร์นในทุกวันนี้ ซึ่งใบเฟิร์นเองเธอก็ยังเป็นคนที่วางตัวดี เป็นเด็กขยันกตัญญูและก็ยังรักครอบครัวมาก สมกับที่เพื่อนใบเฟิร์นบอกว่าเฟิร์นรักพ่อแม่และคนรอบข้าง และก็ยังเป็นคนที่จริงใจเสมอ เพราะว่าพ่อแม่สอนมาดีให้เป็นคนที่เอาใจใส่คนรอบข้าง สร้างบ้านในฝันและก็อยากจะให้พ่อแม่มาอยู่ด้วย ยกมาลัยกราบไหว้ขอพรว่าขอเกิดมาเป็นลูกพ่อลูกแม่แบบนี้ตลอดไป ที่เห็นเธอปังงานพรีเซนเตอร์เข้าแน่น ละครได้รับเรตติ้งดีแบบนี้ เป็นเพราะว่าเธอถือบูชาพ่อแม่เปรียบดั่งพระในบ้าน เพราะการให้ความรักและความเคารพพระในบ้านที่เป็นบุพการีคือสิ่งสำคัญ เวลายิ่งได้คำอวยพรจากพ่อแม่ก็ส่งผลทำให้ใบนั้นมีโอกาสได้ทำอะไรหลายอย่างมากขึ้น เพราะความสุขในทุกวันนี้ของเฟิร์นนั่นก็คือการได้อยู่กับคนที่เฟิร์นรักครอบครัวเพื่อนและคนรอบข้างทั้งหมด แค่นี้เฟิร์นก็คิดว่าตัวเองนั้นประสบความสำเร็จแล้ว ตั้งปณิธานเอาไว้ว่าอยากให้พ่อแม่นั้นได้สุขสบาย อยากให้ได้ทุกอย่างอย่างที่เขาต้องการ แต่โชคดีที่พ่อแม่ของใบเฟิร์นนั้นไม่ได้เป็นคนใช้จ่ายฟุ่มเฟือย สนิทกับพ่อแม่และก็พยายามบอกรักให้มากขึ้น เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากเลยจริงๆ ทั้งพ่อและแม่ของใบก็เป็นหนึ่งในกำลังใจสำคัญ ขนาดเป็นนางรำอยู่ท้ายแถวพ่อกับแม่ก็ยังไปยืนเชียร์ แม้ว่าจะรำผิดรำไม่สวยแม่ก็บอกว่าเก่งมาก แค่งานโรงเรียนเล็กๆก็เอาใจใส่ลูกมากแล้ว มีงานอะไรที่โรงเรียนพ่อของแม่ใบก็จะไปตลอด เพราะอยากจะ support ลูกอย่างเต็มที่ ทำให้ใบเฟิร์นโชคดีมากที่ได้รับการดูแลและเอาใจใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต ยกให้แม่เป็นไอดอลต้นแบบในการทำดี เวลาได้งานโฆษณาเล็กๆน้อยๆก็จะแบ่งเงินเอาไว้ มีการรับอุปการะเด็กๆที่ขาดโอกาส เพราะว่าแม่ของใบเฟิร์นนั้นเคยทำงานสังคมสงเคราะห์มาก่อน ทำให้ใบเฟิร์นซึมซับในการช่วยเหลือสังคม แถมยังชอบหัดเซอร์ไพรส์กันไปกันมา อย่างในวันเกิดของพ่อใบเฟิร์นก็ได้มีการจัดของขวัญชุดใหญ่เป็นรถป้ายแดง ซึ่งหลังจากเรื่องนี้ผ่านไปได้ไม่นาน ก็ถึงคราวที่พ่อแม่นั้นเซอร์ไพรส์กลับด้วยการเปย์รถหรูออดี้ให้กับใบเฟิร์น ซึ่งคันนี้ราคาก็ไม่ใช่แค่เล่นๆ แค่ราคาเริ่มต้นก็มูลค่าหลายล้านบาทแล้ว พอได้เห็นรอยยิ้มของใบดูก็รู้เลยว่ามีความสุขมากแค่ไหน ไม่เพียงแค่กับครอบครัวที่พ่อแม่ของใบเฟิร์น support กับคนรอบตัวของลูกชายและลูกสาวพ่อแม่ก็ support เช่นกัน อย่างในตอนที่นายณภัทรขึ้นเวทีเป็นแขกรับเชิญคอนเสิร์ตก็ได้ยกทั้งครอบครัวมาร่วมให้กำลังใจเต้นกันหน้าเวที และยิ่งเวลาได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาในช่วงวันสำคัญ เวลาว่างก็ไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัว ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่มีความสุขและก็รอยยิ้ม เป็นเครื่องบ่งบอกว่าครอบครัวของใบเฟิร์นนั้นอบอุ่นมากแค่ไหน ส่วนความรักของพ่อนิพนธ์และแม่วิไลวรรณก็เป็นคู่สามีภรรยาที่ยืนเคียงข้างกันมานาน เคมีความรักที่เสมอต้นเสมอปลาย มีโมเมนต์สวีทหวานเวลาเช็คอินเที่ยวต่างประเทศ จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมใบเฟิร์นถึงโตมาแบบมีคุณภาพ และก็ยังเป็นที่รักของแฟนๆในทุกวงการอีกต่างหาก เพราะความรักที่เปี่ยมล้นจากพ่อแม่เป็นหลังบ้านที่ดี ลมใต้ปีกให้กับลูกที่เอาใจใส่คอยเป็นพลังบวกที่ดี แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม
รักเราเท่าชีวัน ใครหนอใครกันให้เราเคี่ยคอ